วันนี้จะเป็นการบรรยายสรุปในหน่วยที่ 13 เรื่องฟิสิกส์พื้นฐานนะครับ ซึ่งในรายละเอียดของวิชานี้นะครับ ก็จะพูดถึงการเคลื่อนที่แรงโมเมนต์สมดุลนะครับในเรื่องแรกนะครับ ตอนที่ 2 ก็เป็นงานกำลังและเครื่องกลอย่างง่ายนะครับ ตอนที่ 3 เป็นเรื่องพลังงาน และตอนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของไหลนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ถ้าเราพูดถึงจะเป็นการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็การเคลื่อนที่แบบมีคาบนะครับ กรณีที่เป็นการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง แล้วก็การเคลื่อนที่ในแนวโค้งนะครับ ส่วนการเคลื่อนที่แบบมีคาบเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมเลยนะครับ หรือการเคลื่อนที่แบบหมุน แล้วก็การเคลื่อนที่แบบสั่นหรือแกว่งนะครับ การเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวระดับกับแนวดิ่งนะ ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวระดับนะครับ จะเริ่มจากวัตถุเคลื่อนที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ความเร็วต้นเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ เคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆด้วยความเร็วคงที่ หลังจากที่ก่อนที่รถจะหยุด ก็จะลดความเร็วลงกลายเป็นความหน่วงนะครับ ก็จะเป็นความเร็วสุดท้ายที่เป็นศูนย์นะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวระดับ ส่วนการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งก็คือการเคลื่อนที่ที่เกิดจากวัตถุตกจากที่สูง หรือการโยนวัตถุขึ้นไปในที่สูงนะครับ แล้วก็ตกลงมา อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง จะเห็นว่าความเร็วปลายตอนที่ขึ้นไปสูงสุดเนี่ย ความเร็วปลายนั้นจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตกลงมาในแนวดิ่ง จะเห็นว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะส่วนในแนวโค้งนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราจะพูดถึงแนววิถีกระสุนหรือการเคลื่อนที่แบบพาราโบลานะครับ ซึ่งกรณีที่ยิงวัตถุหรือเตะลูกบอลก็ได้หรือยิงปืนก็ได้นะครับ ถ้ายิงขึ้นไปในแนวที่โด่งสูงที่สุดเนี่ยจะเห็นว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุทุกจุดเลยที่การเคลื่อนที่จะมีทั้งการเคลื่อนที่ในแนวราบและการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ผสมกันนะครับ คือถ้าจุดสูงสุด ความเร็ว ปลายจะเป็นศูนย์นะครับ ในขณะที่ในแนวดิ่งนะครับ อันนี้เป็นแนวดิ่งนะครับ ทุกจุดจะมีทั้งในแนวราบและแนวดิ่งตลอดระยะการเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นจากการทดลองแล้วปรากฏว่าการเคลื่อนที่อันเนี้ย ถ้ายิงลูกกระสุนหรือยิงปืนในแนวเอียงทำมุม 45 องศานะครับ วัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ได้ไกลที่สุด นะครับ แต่ถ้ายิง มุมที่มากกว่านะครับ อย่างเช่นยิงโด่งขึ้นไปเนี่ยก็จะตกในระยะใกล้ๆนะครับ แล้วจุดนี้จะเป็นจุดที่ประมาณถ้ายิงในแนวเอียง 15 องศาก็จะมาตกที่นี่ หรือ 75 องศาก็จะมาตกที่จุดเดียวกันนะครับ ซึ่ง 75 กับ 15 รวมกันก็เป็น 90 อันนี้การเป็นระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการยิงวัตถุให้ไกลที่สุดก็คือประมาณ 45 องศานะครับ การเคลื่อนที่แบบสั่นหรือแกว่งนะครับ เคลื่อนที่แบบสั่นหรือแกว่งก็คือการเคลื่อนที่ ซ้ำในรอบเดิมหรือทางทิศทางเดิมนะครับ รอบตำแหน่งสมดุล หมายความว่าถ้าเป็นสปริงเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ หรือการแกว่งของลูกตุ้ม นะครับ ลูกตุ้มนาฬิกาหรือพวกเพนดูลัมนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนที่ที่เป็นคาบ มีคาบของการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้ความเร็วจะมีค่าสูงสุดที่ตำแหน่งสมดุลก็คือตำแหน่งที่มันจุดที่อยู่สมดุลของเขานะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ไกลที่สุดของการแกว่งนะครับ อันนี้จะเป็นความเร็วสูงสุดนะ ที่มาพูดถึงแรงในการเคลื่อนที่นะครับ แรงเป็นการกระทำวัตถุทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ แรงก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นแรงสัมผัสก็คือแรงตึงในเส้นเชือก แรงในสปริง แรงเสียดทานนะครับ แต่ถ้าเป็นแรงเชิงสนามก็เป็นแรงโน้มถ่วง แรงไฟฟ้า แรงแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งแรงหนึ่งแรงเนี่ยเราสามารถแตกให้เป็น2แรงตั้งฉากกันได้นะครับ อย่างกรณีอันนี้นะครับ ถ้าเราหาแรงในแกน y อันนี้1แรงตัวนี้เส้นนี้นะครับ เส้นนี้แตกเป็นในแกน x ก็เป็น f cos theta theta คือมุมนี้นะครับ แต่ถ้าในแกน y ก็เป็น f sin theta นะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะจำได้ว่า cos ชิด ฉาก นะฮะ sin ข้ามฉากอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นการแตก1แรงแตกเป็น2แรงตั้งฉากกัน หรือ2แรงสามารถรวมกันให้เป็น1แรงก็ได้นะครับ ทีนี้มันมีวิธีการรวมแรงหลายๆแรงเข้าด้วยกันเนี่ย ถ้ากรณีที่มีโอ้โหแรงกระจัดกระจายเยอะแยะเลย เราสามารถใช้วิธีกราฟิกเนี่ยเขียนได้ก็คือเอาลูกศรเนี่ยมาเขียนโยงต่อกันจนได้ สมมติอันนี้ F1 นะอยู่ที่นี่นะครับ F1 แล้วก็มาตั้งต้น F1 ทิศทางเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ ต่อด้วย F2 นะ เอาหางชนหัวนะครับ F2 แล้วก็ตามไปด้วย F3 ขึ้นในแนวดิ่ง แล้วก็ F4 เหมือนเดิมเลยในทิศทางเดิม จะเห็นว่ามันถึงแค่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายก็จะเป็นแรงลัพธ์นะครับ แล้วก็ทิศทางก็ตรงกันข้าม อย่างลูกศรเมื่อกี้วนมาที่นี่ แต่ถ้าเป็นแรงลัพธ์จะเป็นทิศตรงกันข้ามนะครับ ฉะนั้นวิธีคำนวณนะก็จะมีสูตรหาแรงลัพธ์เนี่ยก็คือใช้สูตร ผลรวมของแรงนะครับ F1 ยกบวก F2 บวก ไปเรื่อยๆนะครับ ตามอันนี้หรือถ้าเป็นสูตรก็คือขนาดของแรงลัพธ์เนี่ย จะเป็น r ในแกน x ยกกำลังสองบวก r ในแกน y ยกกำลังสองติด square root นะครับ แล้วก็มุมก็เป็นมุม arctan ของ r1 กับ r2 ที่เราคิดนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีคำนวณอย่างง่ายนะครับ นี้พอพูดถึงแรงแล้วมาพูดถึงการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันจะมี 3 ข้อด้วยกันนะครับ กฎข้อที่ 1 ของนิวตันเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุเลยนะครับ หรือ แรงที่กระทำนั้นเป็นศูนย์วัตถุนั้นจะอยู่นิ่ง ถ้าไม่นิ่งก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่หรือความเร็วคงตัวนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพสมดุลนะ ทีนี้ถ้าความพยายามจะดำรงสภาพการเคลื่อนที่เดิมเรียกว่าความเฉื่อย อันนี้เราเรียกอีกอย่างว่ากฎของความเฉื่อยหรือกฎแห่งความเฉื่อย เป็นกฎข้อที่ 1 ของนิวตันนะครับ อย่างเช่น เอากระดาษวางแล้วมีเหรียญอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ถ้าเราดีดกระดาษให้มันปลิวออกไปนะ เหรียญที่อยู่บนนี้มันจะไม่เคลื่อนที่ไปด้วย มันจะหล่นลงมาในแก้ว อันนี้เป็นทฤษฎีของความเฉื่อยนะครับ หรือถ้าคนยืน รถเมล์บนรถเมล์นะครับ ยืนเกาะราวบนรถเมล์ถ้ารถเมล์เบรกนะคนก็อาจจะไป เซไปข้างหลังหรือ เอนไปข้างหน้า เนื่องจากว่ามีความเฉื่อยของการเคลื่อนที่ คือรถเบรกแล้วแต่คนยังไม่เบรกยังเลื่อนไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับ หรือค้อนเนี่ยถ้าใช้เป็นนานๆเนี่ยหัวค้อนมันจะหลุด เนื่องจากความเฉื่อย เพราะฉะนั้นเราก็ก่อนจะใช้ค้อนเนี่ยอาจจะต้องมีการตอกกระแทกกับพื้นนะครับ เพื่อให้มันอยู่แน่นได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเฉื่อย นะ ที่มากฎข้อที่ 2 กฎข้อที่ 2 ก็บอกว่า ถ้ามีแรงกระทำหลาย ๆ แรงกับวัตถุเนี่ย ถ้าไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จะเป็นสัดส่วนกับ คือถ้าตามสูตรเนี่ยอาจจะใช้คำว่า F เท่ากับ ma นะครับ ก็คือ จะมี แรงกระทำเนี่ยจะทำให้มวลเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนั่นเองนะครับ ก็คือออกแรงกระทำนะ ด้วยความเร็วหรือความเร่งนะ การอาจจะถ้าเพิ่มความเร็วสูงขึ้นนะความเร่งก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น กฎการเคลื่อนที่ของข้อ 2 ของนิวตันนะครับคือ F เท่ากับ ma แต่การยืดเวลาในการลดความเร็วของกฎข้อที่2เนี่ย บางครั้ง เขาบอกว่าแรงปะทะเนี่ยถ้าเราจะให้แรงปะทะมันน้อยลงลดลงเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีเหมือนกับอันแรกนะก็คือเหมือนกับว่าต้องให้มันเคลื่อนที่ตามไปด้วยอย่างเช่น ชาวสวนนะครับที่เขา เก็บลูกทุเรียนนะแล้วก็โยนให้มีคนรับ คนรับก็อาจจะเอากระสอบไปรับ แล้วก็ไม่ใช่อยู่นิ่งๆตรงๆนะพอลูกทุเรียนตกมาใส่กระสอบแล้วก็อาจจะมีการให้มันเคลื่อนที่ตามไปด้วยอีกนิดนึงเพื่อลดความเร็วของการเคลื่อนที่ของวัตถุ จะทำให้ไม่รับได้ง่ายแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับ นี้กฎการที่ข้อที่ 3 ของนิวตัน กฎข้อที่ 3 อันนี้แหละที่ใช้เป็นหลักในการส่งจรวดออกไปนอกโลกได้ ก็คือจะมีแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาเท่ากัน แต่อยู่ในทิศตรงกันข้ามนะครับ อย่างพายเรือก็เช่นกันพายเรือไปข้างหน้าได้ แต่เวลาเราออกแรง ต้องพายไปข้างหลัง เพราะฉะนั้นอันการที่พุ่งไปข้างหน้าได้เราเรียกว่าแรงปฏิกิริยา แล้วแรงกิริยาก็ต้องไปในทิศตรงกันข้ามนะครับ หรือปลาหมึกหรือพวกกระพรุนนะครับ ก็เคลื่อนที่ไปได้ก็คือมีการยืดหดตัวนะ ยืดแล้วก็ดีดออก ก็ทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้ เพราะฉะนั้นไอ้ทิศทางที่เขาพุ่งไปข้างหน้าเขามีแรงดีดกลับมาข้างหลัง ก็คือแรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยานั่นเองนะครับ มาโมเมนต์โมเมนต์และแรงคู่ควบโมเมนต์นี่คือการกระทำของแรงที่พยายามหมุนวัตถุรอบแกน ถ้าหมุนวัตถุรอบแกนเนี่ยนะครับ ก็โมเมนต์ก็มีค่าเท่ากับเอาแรงคูณระยะทางที่มันเคลื่อนที่หมุน ไปได้นะครับ หน่วยก็จะเป็นนิวตันเมตรนะครับ เขาบอกว่าทิศทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยโมเมนต์จะเป็นบวก ตามเข็มจะเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ทวนเข็มเนี่ยจะเป็นลบนะ รอบแกนหมุน ถ้าโมเมนต์ลัพธ์ก็คือเอาผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็ม ลบด้วยผลบวกของโมเมนต์ตามเข็ม ก็จะเป็นผลลัพธ์ของโมเมนต์นะครับ ถ้าคำนวณออกมาแล้วมีค่าเป็นบวก ก็แสดงว่าตามเข็มเนี่ยเป็นลบทวนเข็มเป็นบวกนะครับ นี้แรงคู่ควบก็เหมือนกับโมเมนต์ก็คือมีแรงที่เหมือนกันเลยขนาดเท่ากันแต่อยู่ในทิศตรงกันข้าม หรืออยู่ในแนวขนานกันนะครับ ก็ถ้าอยู่ขนานกันและไม่ผ่านรอบแกนจุดเดียวกัน ก็จะทำให้วัตถุนั้นเกิดการหมุนนะครับ ซึ่งขนาดของ แรงคู่ควบหรือ torque ของแรงคู่ควบนะครับ ก็มีค่าเท่ากับผลคูณระหว่าง ขนาดของแรงหรือแรงอันนี้นะครับ ก็คูณกับระยะทางระหว่างแรงทั้งสองนะครับ F กับ md นะ แล้วก็ทิศทางการหมุนก็จะเป็นบวกหรือลบก็เหมือนกับโมเมนต์เมื่อสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเห็นว่า torque ของแรงคู่ควบเนี่ยอย่างเช่นเราขับรถนะครับ หรือถีบจักรยานนะจะเห็นว่าทั้งสองปลายเนี่ยจะเป็นแรงเท่ากันเลย แต่ว่าทิศตรงกันข้าม แล้วก็อยู่รอบ ระยะห่าง อาจจะอยู่ที่จุดแกนหมุนหรือระยะห่างก็ได้อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ทีนี้การทำงานของมันเนี่ยถ้าเกิดการสมดุลก็คือแรงทั้งหลายแรงเนี่ยมาทำแล้ว ทำให้วัตถุนั้นอยู่นิ่งไม่เคลื่อนที่ รวมกันแล้วเนี่ยเราถือว่าอันนั้นเป็นอยู่ในสภาพสมดุลก็คือแรงรวมที่กระทำต่อวัตถุนั้นเป็นศูนย์นะครับ สมดุลจะมีหลายแบบนะครับ มีสมดุลต่อการเคลื่อนที่ สมดุลต่อการหมุน แล้วก็สมดุลสถิต นะครับ ทีนี้มาดูสมดุลของแรงนะครับ เสถียรภาพของการสมดุลจะมี 3 แบบนะครับ อันนี้เราเรียกว่าสมดุลเสถียรนะครับ ถ้าเราเอน โยกไปนะ แล้วก็ไอ้ตำแหน่งที่มันเคลื่อนนะมันยังไม่ผ่านจุดศูนย์กลางของวัตถุเนี่ยนะครับ มันก็เด้งกลับมาที่เดิมได้นะครับ แต่ถ้าอยู่อันนี้เราเรียกว่าสมดุลไม่เสถียร ถ้าออกแรงนิดเดียวก็ทำให้ล้มได้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นจะเป็นสมดุลสะเทินก็คือ ยังไงก็ไม่ล้มแต่ว่าหมุนได้นะหมุนได้ไปมาได้ด้วยนะครับงั้นเสถียรภาพของสมดุลก็คืออันนี้เสถียรอันนี้ไม่เสถียรนะครับแล้วอีกอันก็สะเทินนะครับ งานทีนี้มาถึงเรื่องงานบ้างนะครับ งานคือการออกแรงกระทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ในแนวเดียวกับแรงนะครับอย่างเช่นในรูปเนี่ยผลักกล่องเคลื่อนที่ งานก็คือเอาแรงเนี่ยที่เราดึงเนี่ย ต้องอยู่ในแนวเดียวกับระยะทางก็คือในแนวราบจากทางซ้ายมาทางขวาเนี่ย อันนี้คือระยะทางจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นแรงก็ต้องอยู่ในแนวนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้งานเท่ากับ Fs cos theta ถ้าอยู่ในแนวเดียวกันปั๊บ cos theta ก็ไม่มีก็เป็น Fs นั่นเองนะครับ แต่ถ้าในแนว F เนี่ยมันไม่อยู่ในแนว cos theta หรือมันอยู่ในแนวราบแต่ไปอยู่ในแนวดิ่ง อันนี้กรณีนี้จะไม่เกิดงานนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดงานกรณีที่ซีต้าเนี่ยตั้งออกแรงตั้งฉาก ทีนี้สมการที่เราหาสามารถหาคำนวณได้จาก งานเท่ากับ integrate ระยะทางจากตำแหน่งที่ 1 ไปตำแหน่งที่2นะ F ds ก็คือแรงคูณระยะทางนั่นเองนะครับ ถ้าเขาบอกว่าเป็นบวกเมื่อซีต้าน้อยกว่า 90 อันนี้จะแรงเป็นบวกนะครับ แต่ถ้าซีต้าก็ 90 องศาตั้งฉากเลยอยู่ในแนวดิ่งเนี่ยก็จะไม่เกิดงานนะครับงานเป็นศูนย์ ทีนี้ถ้าซีต้า เท่ากับ 180 องศาเลยคือตรงกันข้ามเลย นะครับก็งานก็จะเป็นลบตามรูปนี้นะครับในรูปกราฟเนี่ยอันนี้ ก็คืออยู่ในคนละทิศเลยนะครับ นี้มากำลังก็เป็นหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T นะครับกำลัง 1 กำลังม้าเท่ากับ 746 วัตต์นะครับ ทีนี้เราสามารถ คำนวณกำลังในการเคลื่อนที่ของวัตถุได้นะครับถ้าเขาบอกว่าถ้าความเร็วอัตราเร็วปกติของการเคลื่อนที่นะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ แรงก็จะเป็นนิวตันนะครับกำลังก็จะมีหน่วยเป็นวัตต์นะ เพราะฉะนั้นในการ คำนวณหา การทำงานถ้ากำลังในการทำงานของวัตถุที่เคลื่อนที่เนี่ย เราก็สามารถหาคำนวณได้จากสูตรอันนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเครื่องกลนะครับ เครื่องกลที่จัดเป็นเครื่องกลอย่างง่ายก็คือคานรอกพื้นเอียงลิ่มสกรูล้อและเพลานะนี่ถ้ามาดูคาน คานก็มีแบบ3แบบด้วยกันคานประเภทที่1แบบนี้ประเภทที่1นะครับออกแรงที่นี่นะครับ ออกแรงแล้วก็ปรากฏว่าจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับจะมีแรงต้านอยู่ตรงนี้ อันนี้ประเภทที่1นะครับ ก็คือจุดหมุนอยู่จะอยู่ระหว่าง แรงพยายามกับแรงต้าน แต่ถ้าประเภทที่2เนี่ยจุดหมุนจะอยู่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แล้วก็แรงพยายามกับแรงต้านเนี่ย จะอยู่ ใกล้กันโดยที่ แรงต้านอยู่ระหว่างจุดหมุนกับแรงพยายาม นะครับ อย่างเช่นอันนี้ประเภทที่2ไอ้ประเภทแรกเนี่ยก็คือพวกชะแลงพวกกรรไกรพวกคีมทั้งหลายนะครับแต่ประเภทที่2เนี่ยเป็นพวก ที่เปิดฝาขวดที่ตัดกระดาษนะครับหรืออาจจะเป็นคีมกบลูกนัดเนี่ยก็จะเป็นแบบประเภทที่2แต่ถ้าแบบที่3เนี่ยเขาบอกว่าแรงพยายามเนี่ย จะอยู่ระหว่างจุดหมุนกับแรงต้าน กรณีอย่างนี้อย่างเพื่อพวกคีมคีบถ่าน คีม จับน้ำแข็งนะครับคีบตะเกียบไม้กวาดด้ามยาวๆที่เรากวาดนะครับอันนั้นก็จะเป็นประเภทที่3นะครับ รอกก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะรอกเดี่ยวตายตัวเนี่ยออกแรงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ออกแรงเท่านั้นอันนี้ ไม่ผ่อนอันนี้ไม่ช่วยผ่อนแรงเลยแต่ทำให้เพียงสะดวกเท่านั้นนะ ประเภทที่2ถ้าดึงขึ้นอย่างนี้ ออกแรงครึ่งหนึ่งของน้ำหนักเนี่ยสมมติน้ำหนัก100ออกแรงแค่50นะครับ แสดงว่าอันนี้ผ่อนแรงได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้ารอกพวงเนี่ยจะผ่อนแรงได้เยอะมากเลยขึ้นอยู่กับจำนวน รอกนะครับที่ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรอกเดี่ยวแบบประเภทนี้นะครับระบบที่1เนี่ย ก็จะมีได้ความได้เปรียบเชิงกลจะเท่ากับจำ2ยกกำลัง n เมื่อ n เนี่ยเป็นจำนวนรอกอันนี้จะเห็นว่ามี4นะครับ n เท่ากับ4เพราะฉะนั้น ความได้เปรียบเชิงกลก็คือ n 2ยกกำลัง4นะครับจะเห็นว่าโอ้ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ให้เยอะกว่านี้ได้ไหมก็มาประเภทระบบที่2นะ ระบบที่2เนี่ยเขาบอกว่า ความได้เปรียบเชิงกลเท่ากับ n งั้นจำนวนรอกมีกี่ตัวก็ได้เท่านั้นนะอันนี้มี4นะกรณีที่ดึงมาอย่างเงี้ยเหมือนตอนแรกระบบเดี่ยวเนี่ยนะครับ ถ้าดึงอย่างเงี้ยมา4แต่ถ้ามาระบบดึงแบบระบบที่2นะครับ อย่างเงี้ยก็กลายเป็น5เพราะว่าดึง1 2 3 4 5นะ n เท่ากับ5แต่อันนี้ n เท่ากับ4ทีนี้อันนี้ ประกอบด้วยระบบตายตัวล้วนๆเลยนะครับกรณีอย่างเงี้ยความได้เปรียบเชิงกลจะเท่ากับ2ยกกำลัง n ลบ1เมื่อ n เป็นจำนวนรอก4ตัวเนี่ยนะครับก็คือ2ยกกำลัง4ลบ1นะครับ ทีนี้มาดู เมื่อกี้ไปละรอกก็ไปละนะครับตอนนี้มาดูพื้นเอียงพื้นเอียงเนี่ยเป็น ทางลาดที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายวัตถุขึ้นนะครับที่สูง จะผลักหรือกลิ้งก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าพื้นเอียงเนี่ย ลื่นๆจะช่วยได้เยอะแต่ถ้าพื้นเอียงที่มันเป็น มีอะไรแรงเสียดทานเยอะหยาบๆเนี่ยก็จะต้องออกแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นะ ความชันน้อยก็มีส่วนนะครับถ้าความชันน้อยเนี่ยก็ออกแรงได้น้อยมากไม่ต้องออกแรงมากแต่ถ้าออกพื้นเอียงสูงขึ้นสูงขึ้นก็จะออกแรงมากขึ้น ทีนี้พอจากพื้นเอียงก็มาดูลิ่ม ก็เหมือนพื้นเอียงนะครับเหมือนพื้นเอียงแต่ว่า ตัวลิ่มเนี่ยเคลื่อนที่ได้นะครับไอ้เมื่อกี้พื้นเอียงมันอยู่นิ่งใช่ไหมอันนี้เคลื่อนที่ได้ก็ต่อเข้าไปใน งั้นความกว้างความลึกที่จะเคลื่อนที่เข้าไปในได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความหนา ของลิ่มนะครับถ้าสันกว้างมากก็จะออกแรงตอกมากถ้าสันกว้างน้อยก็จะออกแรงน้อยนะครับ ทีนี้มาสกรูที่หมุนเนี่ย ก็ แขนของแรงเนี่ยนะครับเป็นคานที่ยึดเข้าไปในนี้นะครับเพราะฉะนั้นตะปูไอ้พวกนี้ก็จะช่วยลดได้เยอะเลยนะครับในการออกแรงนะ ก็เป็นเครื่องกลที่ประเภทที่เราใช้อย่างพวกตะปูควงดอกสว่านนะครับสกรูที่ยึดเคเบิลนั้นทั้งหลายเนี่ย นะหรือปากกาจับชิ้นงานก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็มาล้อกับเพลาก็เหมือนกันนะล้อกับเพลาเนี่ยจะเห็นว่าล้อกับเพลามีแกนติดร่วมกันนะเพราะฉะนั้นถ้าออกแรงน้อยๆสามารถยกวัตถุขึ้นได้นะครับ โดยอันนี้จะให้ช่วยผ่อนแรงนะครับ ทีนี้พูดงานไปแล้วมาพูดถึงพลังงานพลังงานจะมีทั้งพลังงานจลน์แล้วก็พลังงานศักย์นะครับ หน่วยของงานและพลังงานนั้นเป็นจูลเหมือนกันนะ ถ้าเป็นพลังงานจลน์นั้นวัตถุจะมีการเคลื่อนที่นะครับด้วยความเร็วเพราะฉะนั้นการหาค่าของพลังงานจลน์ก็คือเศษ1ส่วน2คูณมวลคูณความเร็วยกกำลังสองนะครับ แต่ถ้าเป็นพลังงานศักย์นั้นจะเป็นพลังงานที่สะสมในวัตถุวัตถุนั้นจะอยู่ในที่ระยะที่เราเรียกว่ามีความสูงนะครับ แล้วก็ ในขณะที่หยุดนิ่งนะก็มีพลังงานศักย์ได้แต่ว่าถ้าเป็นพลังงานจลน์นั้นต้องมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับ พลังงานจะมีอีกอันหนึ่งก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับศักย์โน้มถ่วงนั้นก็คือหาค่า mgh มวลคูณความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกคูณความสูงนะครับ ซึ่งค่า g เนี่ยก็คือ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองซึ่งในการคำนวณเราก็คือปรับปัดเป็นเลข 10 เลยนะครับ ก็คือค่า g เท่ากับ 10 เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง นะ อันนี้เป็นศักย์โน้มถ่วงก็คือเทียบจากระดับข้างบนข้างล่างเทียบกับพื้นดินนะครับ แต่ถ้าเป็นศักย์ในสปริงเนี่ยก็คือการยืดหดของสปริงนะครับ สปริงถ้า กดลงไปแล้วก็ออกแรงมากๆเนี่ยก็คือสปริงที่มีความ เขาบอกว่า มันแข็งนะครับแข็งจะต้องออกแรงเยอะแต่ถ้าสปริงอ่อนเนี่ยออกแรงน้อยนะครับ พลังงานที่สะสมในสปริงเป็นพลังงานศักย์สะสมเนี่ยเราเรียกว่า E เท่ากับ 712 kx ยกกำลังสองเมื่อ k ได้เป็นค่าคงที่ของสปริงหรือค่านิดของสปริงนะครับ จากอันนี้มาถึงพลังงานทดแทนทดแทนอะไรทดแทนน้ำมันนั่นเองนะครับก็จะมีประเภทสิ้นเปลืองกับ อันแรกประเภทสิ้นเปลืองก็ใช้แล้วหมด นะฮะ เช่นแก๊สธรรมชาติถ่านหินน้ำมันนิวเคลียร์อันนี้เป็นสิ้นเปลืองนะครับ อีกประเภทหนึ่งเนี่ยถ้าเราไอ้สิ้นเปลืองเมื่อกี้นะที่เป็นแก๊สธรรมชาติถ่านหินลิกไนต์ แก๊สธรรมชาติเนี่ยจะเป็นพลังงานที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในปัจจุบันที่มีความต้องการมากที่สุดแต่ถ้ามีมากที่สุดก็จะเป็นพวกถ่านหินนะครับถ่านหินมีมากที่สุดแล้วก็มี3แบบก็ลิกไนต์บิทูมินัสและแอนทราไซต์ ถ้าลิกไนต์เนี่ยคุณภาพก็จะต่ำกว่า บิทูมินัสและแอนทราไซต์แอนทราไซต์เนี่ยจะเป็น คุณภาพดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นลิกไนต์เนี่ยเอาไปใช้ถลุง ทำ โรงไฟฟ้าถ่านหินอะไรพวกนี้นะผลกระทบที่เราเกิดก็คือได้ฝนกรดมาเนื่องจากว่ามีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็ออกไซด์ของไนโตรเจนเนี่ยทำให้เกิดฝนกรดนะครับก็มีผลกระทบกับบ้านเรานะ หินน้ำมันก็เหมือนกันนะหินน้ำมันก็เป็นพวก มีสารแคโรเจนนะครับอันนี้ จะที่เราสกัดออกมาได้น้ำมันดิบนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะได้สกัดออกมาจากพวกนี้แล้วได้น้ำมันเชื้อเพลิงได้น้ำมันก๊าซน้ำมันหล่อลื่นพาราฟินไขแนฟท่านะครับพวกนี้เราได้มาจากหินน้ำมัน ส่วนนิวเคลียร์ก็จะมี2แบบก็คือแตกตัว กับ แตกตัวกับรวมตัวถ้าแตกตัวเนี่ยเราใช้ทางทำลายล้างนะครับ ปัจจุบันเราใช้ก็คือปฏิกิริยารวมตัวที่เรามาผลิตพลังงานไฟฟ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ จากนิวเคลียร์นะ ทีนี้พลังงานประเภทหมุนเวียนหมุนเวียนนี่คือใช้ไม่หมดมีชาติใช้ไปได้เรื่อยๆก็คือแสงอาทิตย์ลมน้ำชีวมวลความร้อนใต้พิภพพวกนี้จะเป็นประเภทหมุนเวียน ซึ่ง หมุนเวียนเราจะใช้ จากพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับก็ผลิตกระแสไฟฟ้า นะหรือใช้ ความร้อนจากแสงอาทิตย์ไปทำอย่างอื่นนะครับ พลังงานลมนะครับก็ใช้กังหันลมมาช่วยนะครับ พลังงานน้ำก็พลังงานน้ำจากเขื่อนนะครับเราผลิตกระแสไฟฟ้าจากเขื่อน แล้วก็จากคลื่นน้ำหรือน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ส่วนชีวมวลเนี่ยก็คือเอาพวกฟืนแกลบกากอ้อยมูลสัตว์อะไรทั้งหลายเนี่ยมาหมักนะครับในที่ที่ไม่มีอากาศ สุดท้ายเราก็จะได้พวก แก๊สชีวภาพนะฮะแก๊สชีวภาพก็คือแก๊สมีเทนนะครับที่เราได้ ถ่านไม้ไฮโดรเจนเอทิลแอลกอฮอล์แก๊สชีวภาพสุดท้ายนะที่เราได้ แล้วก็พลังงานความร้อนใต้พิภพก็พยายามมีการพัฒนาให้เอามาใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ในอนาคตโดยเฉพาะในทางภาคเหนือเนี่ย ก็มีสามารถเอาประโยชน์ของความร้อนใต้พิภพเนี่ยมาใช้ได้นะครับ ก็มาถึงของไหลของไหลเราก็จะพูดถึงความดันในของไหลนะของไหลเนี่ยเราปกติเราหาความดันในของไหลเนี่ยเราจะวัดหน่วยเป็นปาสคาลนะครับเป็นความดันเนี่ยใน1บรรยากาศหรือ1บรรยากาศก็คือ1บาร์นะครับ เราสามารถหาความดันได้ซึ่งความดันในบรรยากาศเนี่ยถ้าเราวัดจะในประหลอดในบารอมิเตอร์นะครับก็คือเขาบอกว่า760มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนะครับเป็น1บรรยากาศนะครับ ถ้าความดันที่ระดับน้ำทะเลนะครับ700ถ้าสูงกว่านั้นก็จะลดลงลดลงเพราะฉะนั้นเราต้มน้ำในที่สูงหรือบนเขาเนี่ยก็จะเดือดเร็วกว่าข้างล่างนะครับ จากของเหลวเนี่ยก็เรามาใช้ประโยชน์เยอะเลยนะครับอย่างเช่นนักดำน้ำนะมันอยู่ได้ยังไงปลาน้ำทะเลลึกเนี่ยอยู่ได้ยังไงนะครับก็ เป็นเรื่องของความดันนะ ซึ่งความดันเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์มากมายเลยอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราใช้กันเป็นพวกเครื่องตะบันน้ำนะครับที่ใช้ปั๊มน้ำทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของความดันเหมือนกันนะครับ ปาสคาลเขาก็หลักอันนี้เราก็ไปทำไอ้พวกไฮดรอลิกทั้งหลายนะครับพวกไฮดรอลิกก็คือออกแรงนิดเดียวแต่สามารถยกวัตถุหนักๆขึ้นไปได้นะครับก็ตามหลักของปาสคาลนะ แล้วก็มาถึงพวกแรงลอยตัวนะครับแรงลอยตัวนี่ก็คือ สามารถทำให้วัตถุเนี่ยมันลอยได้ในน้ำเนี่ยของที่หนักๆเราสามารถให้มันลอยน้ำได้ก็มีใช้ประโยชน์ จากการเรื่องของแรงลอยตัวนะครับ ซึ่งเอาไปใช้เนี่ยเราสามารถหาแรงลอยตัวของวัตถุได้นะครับลองเอาไปชั่งดูในน้ำตามในรูปเนี่ยนะครับในภาพ นักศึกษาคงต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็ แรงลอยตัวเอาไปใช้ประโยชน์เยอะเลยนะแล้วก็ที่คานโคลงของวัตถุในเรืออะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าโคลงมากกว่าจุดไอ้ ศูนย์ถ่วงของเรือหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยก็ทำให้เรือโคลงเคลงไปได้แล้วก็เรือจมได้นะครับ อันนี้ก็จบหน่วยที่ 13 นะครับก็ขอให้ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับจากเอกสาร นะครับก็จะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ